ราคาผักวันนี้ ราคากลางผักวันนี้ อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2566 กวางตุ้งใบ วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุ่ย วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นฉ่าย วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นฉ่ายฝรั่ง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ 33 บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ 7 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ 48 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ 46 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ 34 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ วันนี้ 280 บาทต่อมัด ดอกสลิด วันนี้ 300 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลัง วันนี้ 7 บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียว วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ 210 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ 3 บาท 30 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ 2 บาท 10 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ 3 บาท 30 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ 4 บาท 10 สตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ 48 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ 125 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่ วันนี้ 17 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศรีเมืองเบอร์ใหญ่ วันนี้ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่ วันนี้ 17 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่ วันนี้ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคละขนาด วันนี้ 10 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือกเบอร์ใหญ่ วันนี้ 12 ถึง 13 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานปอกเปลือกเบอร์ใหญ่ วันนี้ 120 ถึง 240 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ วันนี้ 17 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ